ผบ.ตร.ยืนยันมีการลงนามในคำสั่งยกย้ายรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจริง เนื่องจากต้องการให้ปฏิบัติหน้าที่พิเศษพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวยืนยันมีการลงนามในคำสั่งโยกย้ายพลตำรวจตรีจารุวัฒน์ ไวยสยะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลดูแลงานพิทักษ์เด็กสตรีและเรื่องการค้ามนุษย์ให้มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริง เนื่องจากต้องการให้ปฏิบัติหน้าที่พิเศษ ส่วนกรณีที่ช่วงนี้มีการจับบ่อนลักลอบเล่นการพนันผิดกฎหมายได้ในหลายพื้นที่นั้นก็ได้มีการประสานการทำงานร่วมกับทหารซึ่งการสั่งย้ายตำรวจออกจากพื้นที่จากกรณีพบบ่อนจะสร้างความเสียขวัญให้กับเจ้าหน้าที่หรือไม่นั้นพลตำรวจเอกจักรทิพย์กล่าวว่าเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับเนื่องจากละเลยการปฏิบัติหน้าที่เบญจมาศอักษรนิตทีมข่าวรอบรัวภูธรนครบาลรายงานนายเกตทิพย์แซ่ลีหรือนางสุนิสาไทยอายุ 48 ปีเจ้าของโรงงานพลาสติกถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมได้พร้อมยึดของกลางเป็นธนบัตรดอลลาร์สหรัฐปลอมชนิด100ดอลลาร์จำนวน89ฉบับ จากการสอบสวนนางเกตทิพย์สารภาพว่าธนบัตรดังกล่าวนำเข้ามาจากปักกิ่งประเทศจีนเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยได้เงินมาจากการนำพระไปให้ชาวจีนเช่าและอ้างว่าไม่ทราบว่าเป็นธนบัตรปลอม ด้านพันตำรวจเอกพันธนะนุชนารองผู้กำกับการกองปราบปรามระบุว่าธนบัตรดังกล่าวมีความคล้ายธนบัตรจริงมากจึงฝากเตือนประชาชนหากพบผู้ใช้ธนบัตรดอลลาร์ที่ผลิตในช่วงปี 2003 ถึง 2004 ขอให้ตรวจสอบอย่างละเอียดและจากนี้ตำรวจจะประสานทางการจีนร่วมขยายผลต่อไปเบญจมาศอักษรนิตทีมข่าวรอบรัวภูธรนครบาลรายงานสคร.6 ชลบุรีกรมควบคุมโรคผนึกกำลังเครือข่ายสื่อสารประชาสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้เขตภาคเหนือตอนล่าง ที่โรงแรมอมรินทร์ลากูนจังหวัดพิษณุโลกแพทย์หญิงหรรษารักษาคมผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 จังหวัดชลบุรีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายสื่อสารความเสี่ยงโรคและภัยสุขภาพและศึกษาดูงานของเครือข่ายสื่อมวลชนพื้นที่เขตสุขภาพที่ 2 เขตภาคเหนือตอนล่างนำทีมโดยนางสุภาพรพุทธรัตน์รองผู้อำนวยการและทีมงานกลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเครือข่ายสื่อมวลชน รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างศักยภาพของภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการสื่อสารความเสี่ยง และภัยสุขภาพ ถึงประชาชนอย่างเข้าใจ โกศินทร์ จินาอ่อน ทีมข่าวรอบรัวภูธรนครบาลรายงาน
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีจัดแถลงผลการจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพลตำรวจตรีจรัญจิตเจื้อจุนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพลเรือตรีคงคาเทพกุญชรรองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตัวนายธนเศรษฐ์หรือหนิงผุนศรีอายุ 36 ปีพร้อมกับนางสาววรารักษ์หรือส้มเขตสว่างอายุ 28 ปีและนายรุ่งโรจน์ดิษธรรมอายุ 35 ปีพร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน 1,446 เม็ดและยาไอซ์จำนวน 60 กรัมรวมไปถึงทรัพย์สินอีกหลายรายการรวมมูลค่ากว่า 1,500,000 บาทพร้อมทั้งมีการตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ายาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายมีอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเจ้าหน้าที่จึงได้จับกุมผู้ต้องหาทั้ง 3 รายพร้อมด้วยของกลางและทรัพย์สินที่ยึดได้ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ปริญญาเกษตราธิกุลข่าวภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออก 13 สยามไทยรายงานจากจังหวัดจันทบุรี นางพัชรินทร์ โรจนภักดีอุปนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกเป็นประธานพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน 3,000 ผืนเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ตามแนวชายแดนของกองกำลังบูรพาได้แก่หน่วยบัญชาการกองกำลังบูรพาหน่วยขึ้นตรงและหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการที่ทางกองบัญชาการกองกำลังบูรพาตำบลห้วยโจดอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วโดยมีพันเอกเจริญชัยหินเทารองผู้กำกับการบูรพานางดารุณีภูลประสิทธิ์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์พร้อมคณะนายทหารร่วมให้การต้อนรับ นางพัชรินทร์โรจนภักดีอุปนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกกล่าวว่าสมาคมแม่บ้านทหารบกได้เห็นความสำคัญของภัยหนาวและได้ทราบว่าพื้นที่ตามแนวชายแดนส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ยากลำบากทางสมาคมแม่บ้านทหารบกมีความห่วงใยกำลังพลจึงมีดำริที่จะช่วยเหลือกำลังพลที่ปฏิบัติงานอยู่ตามแนวชายแดนเนื่องจากในห้วงเวลานี้เข้าสู่ฤดูหนาวอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องอากาศในพื้นที่ค่อนข้างเย็นในเวลากลางคืนเป็นผลให้กับกำลังพลบางส่วนป่วยเป็นไข้หวัดไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่อง ทางสมาคมแม่บ้านทหารบกจึงได้ขอความร่วมมือกับบริษัทไทยเบฟดำเนินการจัดหาและแจกจ่ายผ้าห่มกันหนาวจำนวน 3,000 ผืนให้กับกำลังพลดังกล่าว รักพงศ์กิติวรเมธีข่าวภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออก 13 สยามไทยรายงานจากจังหวัดสระแก้ว
ดาบตำรวจจ่อยิงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองดับส่วนร้อยตำรวจโทถูกยิงอาการสาหัสก่อนถูกจับตายเร่งทำการสอบสวนแรงจูงใจการก่อเหตุ ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเกิดเหตุดาบตำรวจอุทิศหรือนายชินกิจพุทธิประภาส10 เวรควบคุมผู้ต้องขังได้ใช้อาวุธปืนยิงพันตำรวจเอกสมชายสุนทรวานิชผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองจนเสียชีวิตในห้องที่ทำงานและได้ยิงร้อยตำรวจโทบัญญัติจากกองร้อยสภอ.เมืองปลวกแดง จนได้รับบาดเจ็บสาหัสต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.ปลวกแดงได้ยิงต่อสู้กับดาบตำรวจอุทิศจนเป็นเหตุให้ดาบตำรวจอุทิศเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนสาเหตุและแรงจูงใจอยู่ในระหว่างการสอบสวน คาดว่าแรงจูงใจน่าจะเกิดมาจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดาบตำรวจนายนี้ได้โดนร้องเรียนจากผู้ต้องขังหญิงชาวลาวว่าถูกดาบตำรวจนายนี้ข่มขืนในห้องขังซึ่งผู้บังคับบัญชาให้มีคำสั่งให้ดำเนินคดีและทำการสอบสวนและในวันนี้ก็ได้มารายงานตนกับผู้บังคับบัญชาเพื่อทำการสอบสวนแต่ตนก็ยืนยันว่าตนบริสุทธิ์จึงเกิดความเครียดแล้วใช้อาวุธปืนรัวยิงผู้บังคับบัญชาจนเสียชีวิตและตนก็ได้ถูกวิสามัญในเวลาต่อมาจากการตรวจสอบภายในรถของดาบตำรวจนายนี้พบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนเป็นจำนวนมากจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและทำการสืบสวนต่อไปชยาภาเท้าพิมพ์ถ่ายภาพ อีทธัญกิจอ่อนแสงทีมข่าวรอบรัวภูธร 13 สยามไทย รายงาน
นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณผู้อำนวยการการไฟฟ้าเขต 2 ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้าณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่โดยมีนายปรีชาเพชรรักผู้จัดการการไฟฟ้าภูมิภาคจังหวัดกระบี่กล่าวรายงาน นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณผู้อำนวยการการไฟฟ้าเขต 2 ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่าการเปิดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนนโยบาย 4 ยุทธศาสตร์หลักของผู้บริหารการไฟฟ้าภูมิภาคเป็นการสร้างความมั่นคงในระบบการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่อ่าวนางไร่เลสุสานหอยเกาะพีพีคลองม่วงนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในระบบไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ ณัฐพงษ์ศรีปล้องทีมข่าวรอบรัวภูธรจังหวัดกระบี่รายงาน ที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่ข้าราชการพนักงานที่ทำงานในศาลากลางจังหวัดกระบี่พร้อมใจกันแต่งกายชุดดำมาปฏิบัติงานเพื่อเป็นการถวายความอาลัยแก่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในพิธีพระราชทานเพลิงพระศพในวันที่ 15-17 ธันวาคม 2558 นี้นอกจากนี้ยังมีพนักงานของรัฐวิสาหกิจตลอดจนถึงพ่อค้าประชาชนบางส่วนก็ได้แต่งกายด้วยชุดสีดำเพื่อถวายความอาลัยด้วยณัฐพงษ์ศรีปล้องทีมข่าวรอบรัวภูธรจังหวัดกระบี่รายงาน ที่ห้างสรรพสินค้าอำเภอเมืองตรัง นายสายันอินทรภักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายแพทย์วิทูลเหลืองดีลก นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรัง เจ้าหน้าที่สำนักงานการค้าภายในจังหวัดตรัง นายอาวุธวงศ์สวัสดิ์พาณิชย์จังหวัดตรัง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกตรวจกระเช้าสินค้าปีใหม่ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพปลอดภัย และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.ได้ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง การแสดงฉลากอาหารจัดรวมในภาชนะ ซึ่งหมายถึงการจัดให้อาหารมากกว่า1ชนิด หรือชนิดเดียวกันแต่มีหลายจำนวน ซึ่งจัดรวมในภาชนะเดียวกัน ที่มีการหุ้มห่อเพื่อจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นกระเช้า ตะกร้า กล่องถุงหรือภาชนะอื่นใด จะต้องแสดงฉลากอาหารที่จัดรวมมีข้อความภาษาไทยที่เห็นได้ชัดเจน อ่านได้ง่าย โดยต้องระบุชื่อประเภท หรือชนิดอาหารแต่ละรายการที่บรรจุ และวันเดือนปีที่หมดอายุ หรือควรบริโภคก่อนอาหารจะหมดอายุ หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 30,000 บาท นอกจากนี้ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังได้ฝากเตือนผู้ประกอบการและให้แนวทางในการจัดกระเช้าของขวัญ ต้องปราศจากเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2551 มาตรา 30 ห้ามไม่ให้ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยวิธีการหรือลักษณะของการกำหนดเงื่อนไข การขายในลักษณะของการกำหนดเงื่อนไข การขายในลักษณะบังคับ ซื้อเครื่องดื่มชนิดนี้ โดยทางตรงหรือทางอ้อม หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุก 6 เดือน ปรับ 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สุนิพาหนองตรุษทีมข่าวรอบรัวภูธรจังหวัดตรังรายงาน ที่ห้องประชุมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสงขลา นายอามัดบักรี บินดาโตะ รองมุขมนตรี พร้อมด้วยคณะสมาชิก สภาผู้บริหารรัฐเปอร์ลิสจำนวน 12 คนเดินทางมายังจังหวัดสงขลา เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและกระชับความสัมพันธ์ที่ดีให้มากยิ่งขึ้น ระหว่างรัฐเปอร์ลิส ประเทศมาเลเซียและจังหวัดสงขลา ประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกัน โดยมีนายเอกรัฐหลีเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมหารือในครั้งนี้ ปรีชาสถิตเรืองศักดิ์ทีมข่าวรอบรัวภูธรจังหวัดสงขลารายงาน
ช่วงอาสาหาอาชีพ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมพาท่านผู้ชม มาที่จังหวัดลำพูนครับ เราจะพาท่านผู้ชม มาพบกับผู้หญิงที่ชื่อว่าวินะครับเขามีอาชีพหลากหลายอาชีพด้วยกัน ก็คือ 1 เปิดร้านตัดผม อันนี้อีกอาชีพหนึ่งและอีกอาชีพหนึ่งของเขาก็คือเปิดร้านอาหาร ก็จะมีเมนูหลากหลาย เอาผลไม้มารวมกับผัดไทย
พูดถึงผัดไทยก่อนนะคะผัดไทยของเราลำพูนจะเป็นเมืองลำไยนะคะลำไยเยอะค่ะลำไยอบแห้งเยอะลำไยสดก็เยอะ
ครับผม ครับ
modify ในการเอาตัวซอสผัดไทยเนี่ยผสมส่วนผสมก็จะมีลำไยอบแห้งเอาไปปั่นรวมกับตัวซอสผัดไทยแล้วก็เอาไปผัดคลุกกับผัดไทยอะค่ะมันจะมีกลิ่นของ
ครับ
ลำไยมันจะโดดขึ้นมาเลยค่ะพี่กลิ่นมันจะหอมค่ะ
ลำไย ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างคือที่มาธุรกิจที่ทำคือส้มตำ
ครับ
นะคะส้มตำของเราเนี่ยชนะเลิศรางวัลส้มตำลีลาของจังหวัดลำพูน
ครับผม
นะคะอันนี้คือหนึ่งละที่ทำให้โด่งดังส้มตำเราใส่แก้วใส่ถุงมันถุงกาแฟใส่สองข้างข้างนึงก็ใส่ผักอีกข้างก็ใส่เป็นส้มตำ
ครับ ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ถ้าพูดถึงผัดไทยนี้6 ปี 7 ปีได้แล้วค่ะถ้าเป็นส้มตำเนี่ย3 ปีได้แล้วค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าขึ้นชื่อของลำพูนแล้วค่ะตอนนี้
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านตัดผมของคุณวินะครับพบกับลูกค้ามากมายนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับก็จะมีลูกค้าประจำเยอะไม่ว่าจะเป็น เด็กวัยรุ่นผู้สูงอายุก็เฉพาะผู้ชายใช่ไหมครับ
ค่ะจะเข้าใจค่ะ
ครับเป็นร้านที่ของผู้ชายนะครับเป็น barber นะครับ ก็เคล็ดลับที่มีลูกค้ามากมายคืออะไรครับ
ก็ความสะอาดค่ะฝีมือช่างนะคะแล้วก็อัธยาศัยไมตรีของช่าง แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ อุปกรณ์ที่ทันสมัยปัจจุบันก็จะมีปัตเตอร์เลียนแกะลาย
ครับ ครับ
ปัตเตอร์เลียนชาร์จแบบที่สามารถตัดกับเด็กอยู่ตรงไหนก็ตัดได้
แล้วเกี่ยวกับทรงผมการออกแบบดีไซน์
ต้อง
ใหม่ๆไหม
ก็ต้อง in trend ตลอด
ครับ
ต้อง in trend ตลอดต้องเช็คว่า
อืม
เดี๋ยวนี้เขาจะอินติดกับนักฟุตบอล
ครับผม
ใช่ไหมทีมชาติไทยเดี๋ยวนี้ตัดทรงอะไรกันวินเทจอะไรพวกนี้ก็ทางร้านก็ตัดได้หมดค่ะ
ครับ อืม อ๋อสไตล์เกาหลีอะไรนี่เทรนกับเขาไหมฮะ
ได้หมดค่ะได้หมดค่ะได้หมดค่ะ
อ๋อก็เป็นร้านชั้นนำนะครับของ
ค่ะ
ชาวลำพูนนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ตอนนี้ปีที่14แล้วมั้งคะ
14 ปีแล้วฮะ
14 ปีแล้วใช่ค่ะ
อ๋อแล้ววันหนึ่ง24 ชั่วโมงนี้มีเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงส่วนตัว
อ่าฮะ
มีไหมครับคือทำไมต้องทำเยอะแยะขนาดนี้ครับ
ก็ เวลาทั้งหมดทุ่มให้กับการทำงานนะคะ
ครับ
คือ เริ่มตั้งแต่แฟนเสียชีวิตแฟนรับราชการและเสียชีวิตตอนนั้นลูกยังเล็กอยู่
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็จากการประกอบอาชีพเป็นช่างตัดผมเนี่ยถามอะไรได้พอไหม
ครับ
มันก็จะไม่เพียงพอ ก็เลยต้องกลับ
อืม
หันไปทำหยิบอาชีพทำอาหาร
ครับ
ค่ะก็ทำผัดไทยแล้วก็ทำส้มตำมันทำให้มีรายได้ที่จะสามารถไปเลี้ยงลูก
ครับ
สองคนซึ่งกำลังเรียนอยู่
อืม
มหาวิทยาลัยทั้งสองคน
ครับผม
ค่ะที่สำคัญก็คือเนี่ยค่ะ อย่าหยุดพัฒนาตัวเองค่ะแล้วคุณจะไปข้างหน้าได้ไกลมากกว่านี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างคือช่วงเย็นเนี่ยจะมีเมนูส้มตำที่มันคิดแปลกกับคนอื่นอะ
ครับผม
ส้มตำปูม้าโล่งโจ้ง
ครับ
ฉันขายได้อะถังละ200อะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลก
ใช่ ถังละ 200อะ
ครับ
ฉันขายได้อะตอนแรกคิดตอนคิดออกมาก็คิดเอ๊ะจะขายได้หรือเปล่าถังละปรากฏทำแล้วความบ้าบิ่นของตัวเองไง
ครับ ครับผม
ความบ้าของตัวเองความเป็นเจ้าแม่วิกใน Facebook ที่ทุกคนรู้จักก็
ครับ
จะรู้จักความบ้าบิ่นของตัวเองแล้วขายได้ถังละ200อ่ะมันก็มีคนซื้อนะพี่จริงๆขายได้วันนึงประมาณ6-7
ครับ ครับผม
ครกได้อะค่ะ
อ๋อครับก็คือเสนอแนวแปลกใหม่
ค่ะ ใช่
นะครับที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เขาเรียกว่าคิดนอกกรอบ
ค่ะ ค่ะคิดนอกกรอบใช่
นะครับ คิดนอกกรอบโอเค สุดท้ายนี้เนี่ยอยากให้คุณวิฝากอาชีพที่ทำอยู่เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ชมนะครับก็
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมหรือร้านส้มตำร้านผัดไทย
ค่ะก็ฝากนะคะหลายท่านที่กำลังตกงานอยู่เลยคิดว่าท่านยังไม่มีอาชีพอะไรนะคะสนใจถ้าอยากจะทำส้มตำ by คุณวิเนี่ยนะคะหรือว่าผัดไทยลำไยกุ้งสด by คุณวิติดต่อเรามาได้นะคะ 0896326072 อันนี้เบอร์ตรงของดิฉันเลยนะคะ
สำหรับช่วงอาสาหาอาชีพนะครับในวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณวิต่อสู้ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ